จะรู้ล่ะเพราะเรื่องนี้มันรู้อยู่แค่ในเรือนเราเท่านั้น ตอนเนี้ยให้แพรวน่ะ
โอ้จะดีเหรอครับ
มันมีครอบครัวไปลูกในท้องมันจะได้มีพ่อกับเขาไม่งั้นก็อายเขาตายเลยท้องคาเรือนอย่างเงี้ย
เนาะ อายก็ตายเลย
นี่
น้องเธอเรียน
จะ แหมไม่ต้องพูดเลยคุณพระไม่ช่วยอะไรก็ไม่ต้องพูด
คุณแม่เห็นควรนั่นเหรอครับคุณแม่
มันถึงเวลาก็ต้องทำไม่งั้นน้องก็อายเขาสิลูกน้องท้องคาบ้านลูกไปถึงไหนก็อายไปถึงนั่นจะทำยังไงได้ล่ะแม่ก็ต้องแก้สถานการณ์แบบนี้ล่ะเราไม่ต้องพูดใครไม่พูดทุกอย่างมันก็จบ
เมื่อจะมีงานแต่งงาน
แต่ถ้าหากว่าพระองค์ท่านรู้ที่หลัง
ก็ต้องมีการพ่อแก่
ชีวิตครอบครัวเราจะเดือดร้อนนะ
รับคำสั่งเป็นตัวแทนพระองค์ท่านนพวงศ์
แล้วแต่บุญกรรมนะลูก
ให้นำกองขันหมากเอกขององค์ราชบุตรมาไปเข้าไป คุณหญิง
อ้าว
มานั่งข้างๆพ่อเดี๋ยวลูก
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ไม่ได้เจอ
ยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะ
อับอายขายหน้าจริงๆ
แหมก็ก็ต้องแข็งแรงสิคะออกกำลังกายทุกวัน
<laughs> วันนี้ฉันเนี่ยเป็นตัวแทนของพระองค์ท่านนพวงศ์
โอ้ เหรอ
ให้นำกองขันหมากของพระองค์ท่านนพเก้ามา
จริงเหรอเนาะ
แล้วเพื่อนฉันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างในค่ะ
เฮ้ย
เอ้า
ไอ้สาย
โอ้โห ว่ายังไงไอ้ว่ายังไงเล่าไอ้สัตว์
สวัสดีครับคุณลุง
มึงตกใจอะไร
เนี่ยไอ้ชิบหายจู่ๆมาด่ากูยังไงเนี่ยไอ้สาย
เอายังไงล่ะไอ้สัตว์
แม่เอ้ากูชื่อสัจจา
เอาก็แหมมึงจะต้องถือยศถือศักดิ์ทำไมสมัยไปร่ำเรียนวิชาด้วยกันก็เรียกไอ้สายไอ้สัตว์กันอยู่นี้
อ่าไม่เป็นไรไอ้สาย
เออไม่เป็นไรไอ้สัตว์
กูไม่คุยกับมึงดีกว่าอ้าว
เขาทำไมวะ
พนม
สวัสดีครับ คุณลุง
เจอแล้วในเมืองหลวงฝีไม้ลายมือดีนะลูกมึงเนี่ย
ทำไม โอ้โห อาหาไม่อยากคุย
ไม่ธรรมดานะ
โอ้
นี่ รับคำสั่งพระองค์ท่านนพวงศ์นำกองขันหมากเอกราชบุตรนพเก้าเสด็จมาแล้ว
ที่พระองค์ท่านเสด็จมา
ใช่เตรียมตัวเจ้าสาวเจ้าสาวเด็กเจ้าสาวมาเลย
จัดเตรียมสถานที่เร็ว
ฮะ อันนี้เจ้ามาจากเมืองแขกเหรอคะ
ฝ่าบาทดู Netflix มากเลยพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้กำลังคิด
เพิ่งดูคังคูไบจบเมื่อกี้
ติดหนังเชิญเสด็จ
เชิญไปค่ะ
พระองค์ท่านมาจากพาหุรัตน์ปะเนี่ย ใช่นะ
ถวายบังคมไปค่ะฝ่าพระบาท
ถวายบังคมเจ้าครับพระองค์ท่าน
ถวายบังคมเพคะ
เฮ้ย คุณหญิง
คะ
ไอ้สาย
ว่าไงไอ้สัตว์
พระองค์ท่านเนี่ยให้ผู้ว่ามาเปิดงานนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เออผู้ว่าจากพิจิตร
โอ้โหรีบเรียนเชิญเลยเร็วๆเลย
ท่านผู้ว่าเชิญ
ผู้ว่ามาเลยเหรอคุณแม่
ว่ามาเองผู้ว่ามาเอง
คุณลุง
ได้เวลาเปิดงานแล้ว สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีค่ะฉันเมีย
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ว่าสวัสดีครับสวัสดีครับผู้ว่า
ผู้ว่าค่ะ วันนี้ไม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับดี
มางานแต่งดีใจมากเลย
ดีครับ
นี่วันนี้ไปงานมาหลายที่นะฉันเหนื่อยมากเลยตั้งแต่เช้าจนเย็นนะมี
คือผม คือผม
ผม
งานหมดเลยอุ้ยไม่ว่าจะไปงานไหนนะงานแต่งงานบวชงานศพ
ผม สวัสดีครับผม
ใช่ค่ะ
ผม
พี่ก็พาฉันไปหมดเลยฉั
ค่ะ
ผม
นดีใจมากสวัสดีมากๆเลยสวัสดีนะคะที่มาร่วมงานกันในคืนนี้นะคะทุกท่าน
ไอ้ โอ้ ย ไอ้ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ให้กูพูดหน่อยที่ดอกทอง เมียเมียเมีย
ฉันเป็นเมียไงคะ
จ้าเดี๋ยวให้พี่ฟ้าใส่สักหน่อยสิ
ใช่พี่ต้องพูดไงวันนี้พี่ต้องรับแขก
จ้า
คือว่าวันนี้นะคะพี่หัวฉันนะคะไปออกงานมาตอนเช้าไปเปิดงานไปตัดลิปปิ้นมาดิฉันก็เหนื่อยแทนเจ้าค่ะโอ้ดีใจมากที่กินโต๊ะจีนแต่ไม่ได้ทานได้กินหรอกค่ะก็ต้องมางานเย็นต่อไงเจ้าค่ะสวัสดีนะคะวันนี้เลี้ยงตายค่ะโต๊ะจีนมีอะไรกินไหมคะ
คือ ผม ดี ได้รับเกียรติ มางาน มา ผม เนี่ย
วันนี้มาเจ้าค่ะ
จักรยานแพะอยู่ต้นมะขามขับมากลับบ้านไปตัด
จักรยานแพะ
เราปั่นจักรยานมาเลยเจ้าค่ะ ยังไงล่ะพี่
อ่าให้กูพูดมั่งตีหนูหนูให้พี่พูดมั่งงานพี่ใหญ่โตนะ
เอ้ย พี่เป็นผู้ว่าหรือพี่เป็นประมงอ่ะ
พี่ พี่หัวจะพี่เป็นผู้ว่าประมงไง
โอ้โห อ่ะงั้นพี่พี่ กล่าวปลาใส
กับผมขอกล่าวคำว่า เปิดงาน
เนี่ยเห็นไหมหนูไม่น่าให้พี่พูดเลยอะพี่พูดพี่ก็พูดแค่เนี้ยว่าแต่แล้ว
คือผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับคือ
ครับครับ
พี่บอกเขาไปเลยว่าพี่มากับใคร
อ่าผมมาก่อนแต่ว่าเดี๋ยวท่านนายกตามมาทีหลัง
นี่ท่านนายกมาด้วยเหรอเนี่ย
นายกมา
โอ้โหนับว่าเป็น
ครับ
โอ้ยงานใหญ่นะเธอ
เกียรติจริงๆ
ครับ
อุ้ย
เอา
อ่ากำลังเดินทางครับ
เดี๋ยวว่า
เอาเชิญมาเลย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 
ครับ น่าจะยางรั่วอยู่นะ
นี่ระดับรัฐมนตรีนี่ต้องมาหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวจักรยานยางรั่วมั้ง
นายก
ยุค
ปั่น
นายกมาจักรยาน
น้ำมันแพงนี่มาจักรยานกันเหรอ
จักรยานเหรอคะ
กระถีบมาคู่กันนี่แน่เขาแชร์ไปปาก
โอ้โหถีบ
โอ้ย ยุคยุคประหยัด
รุ่นเก่าเลย
น้ำมันเพลงอะค่ะ
อ่าเรียนเชิญท่านนายกครับ เดี๋ยวเตรียมเตรียมตัวต้อนรับครับ
ครับครับโอ้งานนี้นี่
ค่ะ
เรียนเชิญครับ
รัฐมนตรีมาหมดเลยจะว่าแต่พระองค์ท่านมา
ใช่ใช่
มาคู่กันเลยครับเขา
โอ้ปั่นคู่กันมาเลยกูกัดมาเลยนะ
ใช่ เหยียบหนาม แชร์ไปปะ
โอ้โห นายกแต่งตัวเหี้ยมาก
โอ้ท่านครับท่านเลยครับ โอ้โห
อุ้ยตายแล้ว
เออ
ดากดากลายจัง
ประธานโทษนั่นตูดหรือรังผึ้งครับนะ
อย่าเรียกตูดครับหยาบเรียกดากดีกว่าครับ
อ๋อเรียกนะ
จิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ
โอ้โห
โหหนักเฮ้ยโอ้โหนี่
ช่างภาพส่วนตัว
ช่างภาพมา
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยของจริงเว้ย
สวัสดีพี่น้องคนไทยที่รักที่เคารพ ผมไม่ได้มางานใครง่ายๆหรอกนะ นะถ้าไม่ใช่วัดบางเขนเนี่ย
บางเคียนครับบางเคียนบางเคียน
ไม่ใช่บ้านบางเคียนเนี่ย แล้วผมก็ไม่มาจริงๆผมสนิทกับเจ้าอาวาสนะเพราะเจ้าอาวาสก็สนิทกับหมอปลา
ครับ
หมอปลาว่าจะเข้ามาวัดนี้แหละนะ ก็บอกไว้ก่อน
เข้ามาไป
ก็เข้ามาหามากราบท่านแล้วก็ไป
อ๋อ
แวะผ่านอยุธยา ให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับมีความสุขมากๆรายการ
เดี๋ยวรบกวนท่านคุยกับภริยาผมดีกว่าครับ
อยู่ อยู่
อยู่ไงให้เป็นสุข
อยู่ยังไงให้เป็นสุขคะท่าน
อยู่ให้เลยวัน วันอะไร
วันพฤหัสนี้
เออวันพฤหัส
ท่าน ท่านไปเน้นตูดซะแล้ว
ท่านท่านมุ่งตูดนะคะ
ขอขอให้พี่น้องประชาชน
อ้าว
นะครับมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ
แล้ว
นะ
ดิฉันอยากถามว่าวันนี้
อยากให้นะคนไทยรักกันสามัคคีกัน
ค่ะ
อย่างที่เขาว่า
ว่า
ว่าไง
สามัคคีคือพัง
พลัง
สามัคคีคือพลัง
พลัง
ค่ะ
เราเดินตามผู้ว่ากันไป
เลือกตั้งผู้ว่าวันนี้นะคะท่าน
ใช่
นะกรุงเทพกทม
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างคะใครได้
เออเลือกเออใครเป็นก็เป็นแต่ก็ก็แจกแค่หากันอยู่ดี
เพราะ
กินโต๊ะจีนกันเลี้ยงฉลอง
เลี้ยงฉลองกันอยู่ดี
แล้วท่านอยากให้ใครได้หรอคะ
โอเคครับท่าน
อยากให้ใครได้อะอะ
ค่ะ
เราประชาชนนะทุกคนเป็นสุขพวกเราก็เป็นสุข
ค่ะ
นะมีความสุขพวกเราก็มีความสุข
ครับ
ที่ถามแม่ข้างหน้าก็ได้แม่เป็น
ครับ
แล้วป่ะ
แม่เป็นอสมข้างหน้า
แล้วยังไงฮะชอบหรือเปล่าชอบไม่ชอบฮะใครชอบผมยกมือ
อ่ะ
โอ้โห
เขาเมื่อยเขาเมื่อยต้องใช้เสียงมากกว่าค่ะท่าน
ทำไมอ่ะทำไมไม่ยกมือกัน
เขาเมื่อยไงท่าน
อ๋อใครชอบผม
แต่
ใครอยากให้ผมเป็นนายก
ยกมือ
ยกมือ ไอ้พวกแกเมื่อยยังไงนะ แค่ยกอะไรปะโถเอ้ย เดี๋ยวมาทุ่มตัวโพเดียมอะไรยกหนาวะ นะ
งั้นงั้น
แล้วใครใคร
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคำพูดค่ะท่าน
ใครไม่ชอบผมใครเกลียดผมยกมือ
เป็นไงคะ
ไม่มั่นใจ
กูไม่ออก
ท่านคะมันเจ็ด
ยังไงไม่ออก
มันเจ็ดแปดปีแล้วนะคะ
แล้วบอกไงจังน้ำมันแพงน้ำมันแพง
มันแพงมากเลย
ก็น้ำมันแพงมากค่ะ
ท่านขึ้นทุกวันเลยเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะน้ำมันแพงได้ยังไง
อ่ะแล้วก็ต้องใช้น้ำมันนะคะ
ก็ต้องใช้ก็ต้องขับรถครับท่าน
แล้วใช่สิบ่นว่าแพงแพงเออ
แล้วต้องทำไงล่ะคะ
รู้ ปั่นจักรยานนี่สัตว์ แม่
ท่าน
เนี่ยล่อมากเลยเดี๋ยว
ท่านคะแล้วจะไปถึงไหมล่ะคะถ้า
ฮะยังไงเนาะ มันถึงถึงไม่ถึงไง
ถ้าฉันจะไปเชียงใหม่เหรอคะ
เออ
ขยันถามอีเหี้ยเนี่ย
แล้วแล้ว
ไอ้สัตว์
แล้วผมอยู่พิจิตรแต่ผมมาอยุธยา
อ้าว
ไอ้เหี้ยนายทำไมไม่มาวะ
อ้าว
คิดถึงไอ้เหี้ยนายเนี่ย
ไอ้เหี้ย กูถามไม่ได้เนี่ยล่ะ
กูให้มึงเป็นตากล้อง
อันนักข่าวอ่ะชอบถาม
เออเขาถาม
ถามว่าไงเอาจะถามกูเลย
อ้าว แล้วจะให้ปั่นจักรยานทำไมล่ะเจ้าคะ
อ้าว และไข่แพงทำไงท่าน
อะไรนะ
ไข่แพงทำไง
ไก่แพง
ครับ
เออก็แพงเอาแล้ว
ไม่มีให้ไปกินอย่างอื่นเหรอ
ใครเนี่ย
ฮะโอ้ท่านนอนบ้างนะตาย้อยเป็นหีหมาเลย
เป็นมเหสีหมา นะ
ท่านคะก็
ก็ให้ไปนะไหนๆก็ใครแต่งใครแต่งงาน
งั้นก็ นี่
นะ คนไหน
เป็นไปได้หินหน้าดีกว่าอย่าหินหลังนะ
อ้าว
อ๋อมามา
นะท่านชอบสิริพรซะแล้ว
อย่าอย่าอย่า อย่า เล่นเยอะก็ไม่ได้นะ
ทำไมคะ
นะก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับพี่น้องประชาชน
ท่านอวยพรให้คนที่มาดูลิเกคืนนี้ได้ไหมคะ
มีความสุขเว้ย
แค่นั้นนะ
แค่นั้นอ่ะ
นะวันนี้งานใหญ่นะ
ครับ
งานแต่งใครอ่ะ
งานแต่งเจ้า
นี่ครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เจ้าไหน คนไหนอ่ะ
เนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ท่านจะให้ให้มัน
เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะวันนี้
ให้มันจบคอร์ดนะคะ
เขากิน
ครับก็พอดีท่าน
อันนี้ เห็นดำๆงี้
เหม็นด้วย
ขอมหาเลิกมหาชัยเดี๋ยวจะจุดพลุเปิดงานเลย
มี ว้ายตายแล้วมีผู้เหรอคะท่าน
นะทุกคนนะครับพร้อมไหมครับมหาเลิกมหาชัยครับ
อุดหูค่ะ
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่ พลุจุดได้ ทั้งหมดอุดหู ดังยิบหายเลย <laughs> ไม่หามาแล้วงานหน้าอี
จุด จุดยัง
ท่านคะจุดค่ะจุด
นกหูจุดแล้ว
ฮะ
จุดแล้ว
ดังไง
กูหิวผัด
เดี๋ยวโบ๊ะมาขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนมีความสุขอ่ะ
เดินยังไงเหี้ยกูหิวผัดซีอิ๊วแล้วเนี่ย
นะอ่ะถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูป
เดี๋ยวถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปหมู่ดีกว่า
ถ่ายรูปค่ะ
แล้วมันจะกินผัดซีอิ๊วแล้วเร็วๆ ถ่ายเลยนะถ่ายรูป
ตอนนั้นมัจจุราชในความมืดเข้ามาแล้วลั่นไกยิง
เดี๋ยวเจ้าบ่าวถูกยิง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮียมึงก็ดูดิ
เฮ้ย
อีสัตว์
เจ้าบ่าวถูกยิง
เขายิงอยู่
เฮ้ย
อีเหี้ยมึงมาถ่ายเหี้ยเลย
อ่ะ
โอ้ย
เอายังถ่าย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ปังปัง
เอาใหม่โจรเอาใหม่
เอาไป
เฮ้ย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 
มัจจุราชในความมืดมาลั่นไกล
ไอ้โดนยิง เร็ว โดนยิง ไอ้เจ้าบ่าวโดนยิง
ทำให้ทุกคนวงแตกครับ เร็วเร็วราชบุตรโดนยิงเร็ว